ขอบคุณมากนะ ที่ช่วยสอนความพลัดพราก ความอกหัก ความหัวใจแหลกสลาย ถ้าเธอไม่สอนฉันจะเรียนได้ไงและนี่คือบทเรียนอันล้ำค่าที่มันงดงามโยม จากหกล้มจะปาดน้ำตาถามว่าถ้าคุณไม่หกล้มคุณไม่เคยปาดน้ำตาคุณจะรู้จักมันเหรอถ้าถามว่าถ้าไม่มีคนสอนคุณจะเรียนได้ไงแล้วถามว่าสังสารวัฏมันไม่ใช่ดอกไม้แห่งการเรียนรู้เลยโยมดอกไม้แห่งความ อะไรให้ความหวัง ดอกไม้แห่งความกดดัน ดอกไม้แห่งความพลัดพราก ไม่ใช่คุณจะดื่มด่ำเฉพาะดอกไม้ที่มันบานสะพรั่งนะคุณต้องยอมรับเวลาที่มันโรยลาด้วยถามว่าดอกไม้แห้งมันไม่สวยเหรอดอกไม้ที่มันปลิวปลิวตามกระแสน้ำมันไม่สวยเหรอแต่คุณจะเก็บเอาเฉพาะดอกไม้ที่สวยงามไว้ในแจกันเท่านั้นแต่คุณจะไม่ชื่นชมกับดอกไม้ที่ร่วงในกระแสน้ำเหรอ นี่คือสังสารวัฏนะโยมคือทั้งทั้งหมดมันคือบทเรียนที่เราเคารพและเราเรียนรู้แล้วเราจบได้ คือเรียนจบแล้วก็แบ่งปันความรู้นี้แต่ไม่ใช่เรียนจบแล้วจากไปด้วยความเกลียดชังสังสารวัฏโยมมันจากไปด้วยความรักด้วยความเคารพต่างหากโยม อันนี้ก็อันนี้ก็น่ารักดีนะบทสุดท้ายพอดีเปิดมาแล้วก็อ่านเล่นๆนะ เรามีบรรพบุรุษเดียวกันกับดาวทุกดวงในฟากฟ้า ด้วยมือแห่งความคิด เราบังอาจแตะริมฝีปากอันบอบบางแห่งเอกภพโอ้โหแค่นี้ก็อลังการอหังการแล้วนะถ้อยคำอันบรรยายอันมากมายจึงพร่างพรายดังว่ามันเป็นสิ่งที่เข้าใจยากเย็น แท้จริงความสะอาดแห่งสัจธรรมทั้งหมดปรากฏอยู่ต่อหน้าอย่างเงียบงันเช่นนั้นตลอดเวลา เราล้วนมีบรรพบุรุษเดียวกันกับดวงดาวทุกดวงในเอกภพ อันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับสิ่งที่มองไม่เห็น ในความไม่สิ้นสุด บรรพบุรุษแห่งเราสิงสถิตสายใหญ่อยู่ในใจเราสะอาดหมดจดด้วยพลานุภาพอันไม่มีประมาณไร้สิ่งขีดขวางยึดถือในรัศมีภาพอันหาที่สุดไม่ได้ใจเราคือสิ่งเดียวกับพระบุรุษแห่งดวงดาวทุกดวงในเอกภพเห็นไหมแต่ภาษาดีนะเห็นไหมเนี่ยเราบังอาจแตะริมฝีปากแห่งเอกภพถ้อยคำอันมากมายจึงพรั่งพรูมาเต็มไปหมดมันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวหลากหลายที่เหมือนเข้าใจยากเลยเกินภาพเพราะว่าภาษามันแบบ เนาะ ฟังไม่รู้เรื่องต้องดูดกัญชาก่อนก็บอก <laughs> คุณยอดชายไม่เสวันอ่ะแกอ่านหนังสือหลวงพ่อเพราะว่าจัดที่เปชั่นด้วยกันแกบอกเนี่ยหนังสือของคุณอำนาจเนี่ยต้องเกิดอีกสองร้อยชาติถึงจะอ่านรู้เรื่องเพื่อที่คนอยู่การบินไทยไปให้คนดูกัญชาอ่านบอกใครวะเขียนหนังสือมันชิบหายเลย <laughs> คนมีปัญญาอ่านแต่คนดูกัญชาบอกว่าโอ้โหอ่านน้ำมันเป็นบ้าเลย <laughs> แต่ฟังเรื่องไปดูกัญชามาด้วยเดี๋ยวเขาไปคุยอีกรอบ <laughs> แล้วต่อไปก็ไปแจงไปแจงที่อเมริกานะแปลเป็นภาษาอังกฤษฝรั่งบอกชอบบทกวีมากเลยเพราะเราไปเสนอเรื่อง The Oneness ไง
ตอนตอนตอนหนุ่มๆหลวงพ่อปฏิบัติธรรมหรือว่ายังไง
ตอนนี้ก็ยังหนุ่มอยู่ ล้อเล่น หลวงพ่อเกิดมาที่หลวงพ่อแล้วหลวงพ่อเกิดมาเป็นพุทธภูมิหลวงพ่อแบบตั้งแต่เด็กๆคือมันมีติดตัวมาแล้วเพราะพุทธภูมินี้ทุกคนก็จะมีติดตัวหมดโยมเขาจะมีศีลห้ามาบริบูรณ์ทำสมาธิเป็นพวกนี้เป็นหมดแล้วโยมแต่ว่ามันมันไม่ได้มันไม่ได้เป็น perfectionist ที่ที่ที่สมบูรณ์แบบเป็นพุทธเจ้าเขาสะสมไมเลจไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเขาจะมีของเก่าติดมาในบารมีสิบทัศน์เนี่ย มักจะเป็นคนที่ อะไรดีอะ บอบบางในเรื่องของความรักแล้วกันนะ ก็เคยมีแฟนมาบ้างโยมแล้วก็ ตอนไปทำงานกับหลวงพ่อสังวานเนี่ยหนึ่งหนึ่งปีเนี่ย ก็ไม่ได้เอากระตังแล้วก็ไม่มีสตังค์แล้วก็ไม่ค่อยได้กลับมาหาแฟนเขาก็ไปมีแฟนใหม่ คือแล้วปกติใครก็จะมาคอยศิลปินไส้แห้งนะกันนะที่พอไปเดินธุดงค์อยู่ในป่าใช่ไหมเออมันก็คิดถึงว่าเคยมีความรักเคยมีความพลัดพรากที่เขาได้สอนเรานั้นมันก้มลงกราบแผ่นดินนะ หวังว่าให้รอยกราบแผ่นดินไปถึงที่ตักของเขาว่าขอบคุณที่สอนเราจากความรักและความพลัดพรากมันไม่ได้จากด้วยความเกลียดชังนะโยมจริงๆนี่พูดตรงๆนะ ซึ่งมันก็แน่นอนใครก็จะมารอคอยเราไปทำงานวัดหนึ่งปีข้าวก็มีจะกินเงินก็ไม่มีจะใช้แล้วใครก็จะมารอคอยอะไรไอ้อะไรหัวใจที่บอบบางสีลุงดวงนี้ไม่เลยรู้ คุยฟุ้งฟิ้งขำๆนะแต่มันเป็นเรื่องสิกโยมแต่หลวงพ่ออาจจะใช้ภาษาปะปนเพื่อจะเพื่อจะกลบเกลื่อนอะไรความบอบบางเอาไว้ที่โยมถามมาแล้วคือต้องมองโลกเป็นหลวงพ่อมองนะถ้าถามว่าคุณจะจากสังสารวัฏเนี่ยคุณจะไปเกลียดชังอะไรกับสิ่งที่มันผ่านมาแล้ว ครั้งหนึ่งมันทำให้หัวใจเราได้ฟุ้งฟิ้งร่าเริงเบิกบานอะไรเหมือนลอยฟ้องโอบอุ้มไม่ได้ฟองอัญมณีแห่งความสุขไปชั่วขณะถึงแม้จะจบด้วยความพลัดพรากนะ นะมันก็คือกิฟต์นะไม่ใช่ว่าจากสังสารวัฏไม่ได้ความเกลียดชังนะที่โยมพูดที่โยมบอกหลวงพ่อไม่ได้มองโลกแบบนั้นหลวงพ่อมองด้วยความขอบคุณ อันนี้พูดแบบ realistic เลยนะ คือไปที่ไปที่ตลาดที่เยอรมันโยม แล้วมันมีหมาพิการตรงที่มันไม่มีขามันมันไม่มีขาสองข้างข้างหลังเขาเอาลูกกระล้อใส่ให้มันนะโยมแล้วลูกกระล้อใส่มันคือมันน่ารักดีอ่ะ แล้วโยมว่ามันทำอะไรอ่ะ ทั้งที่ตัวมันก็บอบบางนะ มันก็ยังเห่าไหมมันเห่าเพื่ออะไรโยมมันเห่าเพื่อปกป้องตัวเองเพราะมันกลัวต่างหากที่โยมพูดนี่ไง อันนี้อันนี้อยู่ไปกวีบทนี้นะว่าหัวใจสีรุ้งที่บอบบางเนี่ย บ่อยครั้งมันก็ต้องพยายามสร้างตัวเองเข้มแข็งทั้งที่ข้างในเนี่ยมันมันว้าเหวแล้วมันบอบมันอบมันหมดแรงเต็มทีแล้วแต่มันก็กลัวที่ที่ที่คนจะรู้ว่ามันไม่ไหวแล้วมันก็เลยแกล้งอหังการมมังการอวดดีอวดเก่งเพราะว่ามันกำลังจะตายโยมมันกำลังจะแย่คือมันมันต้านทานไอ้ไอ้ความเจ็บปวดที่จะเข้ามาอีกไม่ไหวแล้วมันก็เลยสร้างกลไกป้องกันตัวว่ามึงอย่ายุ่งกับกูนะกูน่ากลัวนะที่ถ้าไปยุ่งกับกูกูตายแน่เพราะกูไม่ไหวแล้วต่างหากโยมนี่นี่พูดจริงๆนะอันนี้คือบุคลิกภาพของคนในปัจจุบันโยมคือมันไม่ไหวแล้วแต่มันก็เลยสร้างกลไกว่ากูน่ากลัวกูมีพลังอยู่แต่กลับไปบ้านนะต้องปาดน้ำตาแล้วก็ซบตัวบนหมอนแล้วก็เช้าก็เด้งมาไปสู้มันอีกรอบว่าคือมันเหนื่อยเต็มทีแล้วโยมกับไอ้หัวใจสีรุ้งที่บอบบางที่ต้องเสแสร้งว่ากูเข้มแข็งนะกูเข้มแข็งนะ คือมันมันปกปิดซ่อนนะโยมแต่ทำไมมันถึงเป็นหัวใจสีรุ้งที่บอบบาง ว่าทำไมคนสมัยนี้เป็นหัวใจสีรุ้งที่บอบบางแต่ทำไมถึงดูก้าวร้าว เขาก้าวร้าวเพราะเขาปกป้องตัวเองเพราะเขากำลังหวาดกลัวอยู่ เขากำลังหวาดกลัวอยู่ คนทุกคนเหมือนกับเด็กพังเด็กอะไรที่เด็กออดี้รู้จักเด็กออดี้ไหม
อ๋อที่
หน้าเป็นออดี้อะ
เป็นเป็นยังไง
รถรถออดี้ที่มันมีห่วงห่วง
อ๋อ
เออเขาเรียกว่าหน้าเป็นห่วงไงหน้าเป็นห่วงตูดเป็นห่วงท้ายเป็นห่วงอะไรนะ เด็กคนนี้ไม่ได้ไม่ได้เป็นเด็กน่ากลัวนะโยมเป็นเด็กที่บอบบางต่างหากเขาถึงต้องทำให้น่ากลัวเพราะเขากลัวคนรังแกเขาแล้วเขาสู้ไม่ได้ แล้วมึงอย่ารังแกกูนะกูน่ากลัวนะแต่จริงมันมันกลัวแล้วโยมคือว่ามันมันไม่ไหวแล้วมันมีปัญหาครอบครัวที่หนักมาแล้วแล้วถ้ามันเจอปัญหาอีกมันจะสู้ไม่ไหวโยมมันก็เลยทำตัวแบบกูน่ากลัวนะอย่ายุ่งกับกูนะแต่คือมันไม่ไหวแล้วต่างหากโยมถึงทำอย่างนั้น แต่ไอ้พวกปลาไหลไฟฟ้าโยมไปดูสิมันไม่มีอะไรเลยนะแต่น่ากลัวมากนะ งั้นเวลาโยมเห็นคนพวกนี้หลายหลายคนเป็นคนนี้แล้วเขาก็ต้อง เขาก็ต้องพยายามตะเกียกตะกายขึ้นไปสู่ภาวะที่จะทำให้คนยอมรับแล้วบางคนก็หาไปด่าว่าเป็นพวกหิวแสง
อืม
ก็เหมือนน้ำค้างโยมถ้าน้ำค้างมันไม่ถูกแสงแดดมันจะสวยไปได้ไงโยม แล้วน้ำค้างมันก็ถูกไอ้แสงแดดประหารทิ้งทุกครั้งเลยโยมและในการหิวแสงทุกครั้งเนี่ยมันก็ตายเพราะไอ้ความหิวแสงอะแต่ถ้ามันไม่มีแสงมันจะเปล่งประกายไปได้ไงโยมใช่ไหมและไอ้หัวใจสิ่งที่บอบบางที่มันตะเกียกตะกายไปหาแสงสว่างเพื่อจะทอแสงระยิบยับในตัวมันนะโยมนั่นก็คือภาวะตัณหาหรือการหิวแสงที่ที่อยากให้คนยอมรับนะโยมแต่คนก็ไปทับถมเชื่อเฉือนกันไงว่าไอ้พวกนี้มันพวกหิวแสงแต่เขาแค่ต้องการการยอมรับนะเขาจะได้อยู่รอดในสังคมแต่ขณะเดียวกันโยมก็พบแล้วว่าไอ้การหิวแสงทุกครั้งก็ถูกแสงนั้นนะเชื่อเฉือนถ้าคุณขึ้นไปเป็นเบอร์ใน social network คนรู้จักคุณมันจะมีทัวร์ลงถล่มทลายคุณด้วย มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียเห็นภาพโยมแต่ถามว่าไอ้แต่ละคนที่มันขึ้นมาหิวแสงโยมไปดูสิ root มันก็คือความบอบบางเท่านั้นที่มันต้องที่มันต้องตะเกียกตะกายโยมแล้วมันจะอยู่ไงในสังคมอ่ะถ้าโยมมองงี้โยมจะไม่ทำลายพวกเขาจะโยมจะสงสารแล้วไม่ไปทับถมไม่ไปด่าทอพวกเขาได้ว่าไอ้พวกนี้มันหิวแสงอยากเด่นอยากดัง มันเป็นกับทุกคนในโยมเรื่องภาวะตัณหาแต่ว่าวิธีมันจะเนียนวิธีมันจะละอายหรือว่าวิธีมันจะแบบอะไรอะรุนแรงเปิดเผยเท่านั้นเองอ่ะ อันนี้พูดถึงว่าการมองโลกอย่างถูกวิธีนะโยมมันก็จะเออเข้าใจ เข้าใจแบบเห็นอกเห็นใจคนอื่นแล้วก็สงสารไอ้พวกพวกสภาวะแบบนี้นะมันไม่ได้มองด้วยความเกลียดชังที่หลวงพ่อบอกเนี่ยนั่นก็โอบล้อมอยู่รอบตัวโยมมาแล้ว เป็นดวงแก้วเป็นดวงอัญมณีเปล่งประกายเจริญจรัสจากไอ้ถูกแสงแดดทอประกายเนี่ยแล้วแสงตะวันนั้นก็กำลังจะฆ่ามันลงไปทุกวันทุกวันทุกวัน ถ้ามันตกรอบลงมาเมื่อไหร่คนก็เหยียบย่ำมันที่หลวงพ่อบอกน้ำค้างมันก็สวยงามเพราะมีดวงตะวันสถิตแต่ดวงตะวันนั่นแหละที่เป็นคนมาหาหยดน้ำค้างทุกครั้งโยม จงไปเจอกับความเปราะบางเมื่อไหร่นะ โยมช่วยสังเกตใจคนอื่นว่าเขาคงเจอเหมือนเราเห็นภาพประโยชน์นี่พูดจริงๆนะเมื่อไหร่ที่หลวงพ่อเปราะบางลงมาเนี่ยหลวงพ่อจะเท่ากับคนธรรมดา เท่าคนพอเท่าคนธรรมดาปั๊บเราจะเห็นใจพวกเขาทันทีเลยแต่ทุกวันเนี่ยหลวงพ่อเนี่ยพุชตัวเองไปข้างหน้าคือบิ้วจนตลอดเวลาเพราะเราไม่อยากลงมาจุดจุดที่เปราะบางโยมเข้าใจไหมคือถ้าเราจุดนั้นเนี่ยเราก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ คือเราเจอคนได้ออกแล้วพวกศิลปินหรืออะไรอย่างหลวงพ่อเนี่ย ในบรรดา ลูกศิษย์ลูกหาแล้วกันนะหลวงพ่อเนี่ยก็ถือว่าเป็นคน sensitive ที่สุดเลยโยมลูกศิษย์หลวงพ่อที่ sensitive ทุกคนนะเป็นพวกหัวใจที่อ่อนไหวมากเลยแต่ในบรรดาทั้งหมดเนี่ยหลวงพ่อเนี่ยอ่อนไหวที่สุดในบรรดาพวกเขาทั้งหมดเลยโยมแล้วเราทำยังไงอ่ะเราก็ต้อง push เองขึ้นมาโยมว่าฉันเข้มแข็งนะฉันเข้มแข็งนะเพราะเราต้องเดินนำหน้าแล้วมีคนเดินตามหลังเรามาอีกเป็นพันๆหมื่นๆแสนๆคนโยมเราจะล้มเราก็เห็นได้ไหมโยมเราก็มีแต่เดินนำหน้าแต่อาจจะแอบปาดน้ำตาอยู่เงียบๆนะนี่พูดจริงๆนะโยม โยมจะย่อมยับไปว่าโยมก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันแต่ทุกวันโยมก็ต้องสร้างวิวถึงว่าโยมเป็นใครสักคนหนึ่งเพื่อจะยืนอยู่บนโลกมนุษย์ได้เพราะถ้าโยมไม่ทำงั้นโยมก็ไม่มีที่อยู่ในสังคมเหมือนกันนะเข้าใจไหม แล้วคนก็อาจจะลากโยมไปเกเรทำอะไรก็ได้โยมก็ต้องสร้างกลไกป้องกันตัว ที่จะมีสถานภาพอันใดอันหนึ่งทุกคนก็จะต้องเล่นละครกันไปอย่างนี้แหละ แต่ละครนี้มันก็สวยงามไม่ใช่เพราะถ้าไม่มีคนเล่นละคร มันก็จะไม่มีบทบาทอันหลากหลายในสังคมให้เราได้เรียนรู้นะ มันก็เลยไม่ได้จากไปด้วยความเกลียดชังแต่มันจากไปด้วยความเคารพต่างหากเขาเล่นบทเป็นนายกให้ดูเขาก็เหนื่อยเหมือนกันนะ คนเล่นบทเป็นเจ้าหญิงก็เหนื่อยนะโยม ที่คุยได้มีสันติภาพไหมเนี่ย
มีครับ
มีไม่มีทะเลาะไม่มีการทะเลาะกันใช่ไหมคุยกันก็คือสันติภาพโยม
ครับ
สันติภาพอันที่หนึ่งแบบง่ายๆก็คือว่าไม่ไปเอาความเห็นต่างมานั่งเถียงกันโยม อันนี้ก็เรียกว่าระงับทิฏฐิที่ต่างกันอันนี้เป็นอันนี้เป็นของพุทธเจ้านะโยมเป็นของพุทธเจ้านี่เวลานั่งคุยกันแล้วไม่เอาทิฏฐิที่ต่างกันมาเถียงกันเขาจะหาความเหมือนกันมาคุยนี่ว่าคุยเรื่องความรักคุยเรื่องความเห็นอกเห็นใจคุยเรื่องหัวใจสีรุ้งที่บอบบางอย่างนี้แต่จะโยมเริ่มต้นบทสนทนาว่าหลวงพ่อสายไหนเห็นภาพไหมแล้วโยมก็นับถึงสายนี้อันนี้สงครามเกิดแล้วสันติภาพไม่เกิดโยมและคนไทยชอบทักกันแบบนี้เวลาเจอพระจะได้แบบเธอสายไหนอันนี้เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วเกิดสงครามเอาความเห็นต่างมาเริ่มคุยกันเขาจะไม่คุยกันแบบนี้โยมเขาจะคุยเขาจะหาความเหมือนกันมาคุย ในลักษณะของคนที่ฉลาดโยมเขาเรียกว่าการการสนทนาอันที่หนึ่งเขาจะหาความเหมือนกันให้เจออันที่สองเขาจะหาคำชื่นชมให้เจออันที่สามเขาจะรู้จักสถานภาพกับบทบาทเป็นสี่อันนะโยม
ครับ
อันที่ห้าเขาจะเปิดโอกาสในการตัดสินใจในการในการสนทนาเขาจะไม่ไปบล็อกให้คนต้องคิดเหมือนเขาทุกเรื่อง อันนี้เป็นสันติภาพแบบง่ายๆนะซึ่งใช้กับหลักสากลได้ทุกๆเรื่องคือถ้าโยมคุยกับใครไปเจอใครโยมหาความเหมือนกันให้เจอซะก่อนอย่างหลวงพ่อคุยเนี่ยเหมือนกันเรื่องความรักเรื่องความเสียสละเรื่อง อะไรอะความ appreciate หัวใจที่บอบบางเหมือนกันการเข้าใจสังคมในมุมเดียวกันอย่างนี้แล้วก็จักชื่นชมในแต่ละสถานภาพแต่แต่ละที่หน้าที่การงานของคนที่เป็นยูนิค ในหน้าที่การงานของผึ้งของเก้งกวางของกระต่ายผีเสื้อก็ต่างกันไปแต่หน้าที่การการงานของคนสถาปนิกวิศวกรคือมันมีมันมีความเหมือนในความต่างมันมีความต่างในความเหมือน ถ้าปัญหาตัวนี้เจอโยมมันจะไม่ทะเลาะกันมันครบในความเป็นยูนิคแล้วก็เห็นความเหมือนกันตรงนี้
แต่ที่ผมเอ่อคุยกับหลวงพ่อครับผมรู้สึกว่า ความเหมือน อืมมีความเหมือนอย่างหนึ่งที่ ที่หลวงพ่อทำงานมาตลอดนะครับมันน่าจะเป็นอะไรอะ ถ้าเมื่อกี้เราคุยก็น่าจะเกี่ยวกับความเปราะบางใช่ไหมแต่ผมว่ามันลึกไปอีก
ก็คือจิตเดิมแท้อยู่ เมื่อก่อนมันจะเป็นจิตในอวกาศมาก่อน ที่ให้ดูรูปเมื่อกี้เนี่ย มันเป็น universe มาก่อนโยม เพราะมันเป็น abstract มันไม่ได้สร้างมาจากก้อนหินมันสร้างมาจากอวกาศที่ว่างเปล่า เมื่อมันมาอยู่ในนี้มันก็ดีใจว่าโอ้มันมีร่างกายทั้งที่มันไม่เคยมีร่างกายอยู่มันก็เลยเกิดขอบเขตทั้งที่มันไม่เคยมีขอบเขตนะแต่โยมก็นึกถึงนึกถึงหนังแฟนตาซีเล่นๆกันแหละหนังการ์ตูนเด็กๆอ่ะว่าทีแรกอวกาศมันไม่เคยมีรูปร่างใช่ไหมโยมมันมาขังในร่างกายปั๊บมันได้รูปมาโอ้ยเรามีรูปแล้วดูที่เรามีนิ้วด้วยใช่ไหมโยมมันก็หลงระเริงวิ่งเล่นไงจะไปเตะก้อนหินปั๊บเป้งนิ้วเจ็บโอ้ยทำไมต้องเจ็บด้วยอ่ะแต่แรกมันเคยเป็นอวกาศมันเคยเจ็บไหม มันไม่เคยเจ็บโยมเอาไปดมดอกไม้โอ้สวยหอมมากเลยดอกไม้สวยถูกผึ้งต่อโอ้ยทำไมเจ็บด้วยมีผึ้งด้วยเหรอเนี่ยมันก็มีคุณโยมจากการที่มันได้รูปมาแต่มันก็มีโทษนี่ไงเห็นภาพไหมทุกอย่างมีคุณแต่ก็มีโทษมีคุณก็มีโทษ ที่หลวงพ่อบอกเนี่ยมันก็มันก็หวั่นไหวไปตามเรื่องแล้วมันทำมันอยู่นานเข้าที่หลวงพ่อบอกเอ๊ะ ถ้ามันต้องอยู่งี้มันก็ต้องเจอความแปรปรวนของรูปเห็นไหมโยมรูปที่มันที่มันไม่เคยมีรูปมาก่อนมาอยู่ในรูปโอ้ฉันมีนิ้วแล้วด้วยเห็นไหมโยมแต่ยิ่งอยู่เท่าไหร่มันก็ยิ่งแคบลงแคบลงเพราะว่าคุณไปยึดกับศักยภาพแล้วแล้วร่างกายก็เริ่มแก่แก่แก่แล้วคุณลืมว่าสภาพเดิมของคุณเนี่ย มันไม่มีขอบเขต จุมพิษทุกหมู่ดวงดาวในฟากฟ้าปีกแห่งความฝันสยายไปไร้ขีดจำกัดนี่คุณมามีขอบเขตไอ้นิ้วแค่นี้เหรอแล้วคุณก็ไปหวงแหนมัน วิธีที่เด็กรุ่นใหม่เติบโตขึ้นมาเนี่ยอันที่หนึ่งเขาจะต้องใช้ความรู้เก่าอยู่ ของบรรพบุรุษคือถ้าคุณถ้าคุณไม่มีคนคิดมือถือเนี่ย
อืม
คุณคิดเองไม่เป็นหรอกคุณต้องยอมรับเคารพแต่คุณจะเอาความรู้เก่าเนี่ยมาพัฒนาให้มันให้มันสร้างสรรค์ดีกว่าเก่าได้ไงอันนี้เขาเรียกว่าการสร้างสรรค์การสร้างสรรค์คือการเอาสิ่งที่เก่ามาทำให้มันดีกว่าเก่าดังนั้นถ้าคุณเอาบทเรียนมาแล้วว่าเออที่มันทะเลาะกันไม่ดีถ้าข้อดีอยู่ตรงไหนบ้างคุณก็เอาข้อดีมาพัฒนาเห็นภาพไหมโยมนี่พูดถึงการอบรมของเด็กนะ
อืม อืมอืม
คุณต้องบอกเขาตรงๆเลยว่า โลกนี้กำลังอยู่ประเทศกำลังอยู่ในมือคุณถ้าพูดแบบภาษาสวยงามไม่โยมนะ เด็กนี่แหละคือทรัพย์สินของโลกเลยโยม มันคือทรัพย์สินที่มหาศาลที่สุดยิ่งกว่ายิ่งกว่าเครื่องจักรยิ่งกว่าเทือกสวนไร่นาเลยโยมเพราะมันคือทรัพย์สินทางปัญญาที่จะที่จะบานสะพรั่งไปอีกอีกไม่รู้เท่าไหร่โยมจีนเนี่ยเขาจะพัฒนาเด็กเนี่ยมาเป็นทูตสันติภาพโยม
อืม
เขาไม่ได้คนแก่มาทำโยม
อ๋อ
เกาหลีก็กำลังทำอย่างนั้นอยู่เขาถึงกีดกันไอ้ลิซ่าแบ็คพิงเขาพยายามจะเอาเด็กมาเป็น้ทูตสันติภาพโยมฉะนั้นสิ่งหลวงพ่อทำเนี่ย
โห โอ
ท่านทูตบอกหลวงพ่อมาถูกทางมากเลยเพราะว่าตอนนี้ทั้งโลกกำลังจะทำแบบนี้อยู่โยมเขาไม่ได้สนใจผู้ใหญ่แล้วนะเพราะเด็กไม่มีความคล่องแคล่วแล้วเด็กก็จะสื่อกับเด็กด้วยกันรู้เรื่องโยม
ใช่ใช่
ส่วนผู้ใหญ่เนี่ยกำลังจะตายจากไปจากโลกนี้ไปเรื่อยๆ คือถามเด็กๆว่ายกมือให้ทุกคนยกมือต้องการสงครามไม่มีใครยกมือหรอกโยมแต่ผู้ใหญ่มโนไปเองว่าเราทำเพื่อส่วนรวมไม่ใช่หรอกคุณทำเพื่อตอบสนองกิเลสข้างในต่างหากแต่เราไปบอกพวกเขาไม่ได้แต่ทำยังไงที่เราจะส่งให้
อืม
reaction เข้าไป ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ผู้ใหญ่เอาสนามเด็กได้มาทำเป็นสนามรบ ตอนนี้เชอรี่ก็กำลังบานและใกล้จะออกลูกแล้ว เดี๋ยวรัสเซียก็ทิ้งระเบิดตุ้ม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 ส่วนเชอรี่ก็พังพินาศถามว่าสันติภาพมันก็อยู่ที่เก่าอยู่แต่แต่คุณลืมไปหรือเปล่าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่เนี่ย คุณหวังว่าจะทำประโยชน์เพื่อกับส่วนรวมแต่คุณกลับ กลับตอบตอบสนองกิเลสส่วนตัวแล้วก็ทำลายสันติภาพทำลายสนามเด็กเล่นของเด็กให้กลายเป็นสนามรบ
อืม
แต่มันมันก็พูดยากโยมมันมันอันนั้นมันคือตัวสันติโยมพระเจ้าก็เลยแบ่งไว้สามระดับนี่ไง ระดับระดับสุดท้ายที่เราที่ที่คุยกันเนี่ยเขาเรียกอจันตสันติเป็นสันติภาพถาวรที่ไม่ปรุงแต่งว่ามีตัวตนในขันธ์ห้าสภาพใจเดิมมันไม่ได้มีการปรุงแต่งมาก่อน ที่มาแอบซ่อนใจถึงใจสั่นผ่านสายตาและสิ่งที่ยืนหยัดในใจฉันก็คือใจเธอมีค่าเสมอกับที่เป็นสันติภาพเป็นภาพยนตร์ มันก็มีคำตอบแบบที่หลวงพ่อพยายามทำ
อืม
มีหลายเพลงจริงๆไม่ได้เขียนเป็นเพลงนะหลวงพ่อทำเพลงเป็นเพลงเขียนเป็นบทกวีแล้วเขาไปทำเป็นเพลงเขาใส่ไปใส่ทำนองมันอาจจะเป็นอาจเป็นแบบคนไม่ใช่รุ่นใหม่เขาก็ทำตามภาษาที่เขาพอจะทำกันได้
อืม
แต่ถ้ามันทำเป็นแบบ
อืม
หนังแฟนตาซีดิจิตอลนะบทกวีที่สวยงามมันจะเป็นภาพที่หลวงพ่อเล่าเลย ในภาพการเดินทางของคนสักคนหนึ่งซึ่งทุลักทุเล ไปสวิตไปภูเขาแอลไปอังกฤษไปฝรั่งเศสไปรัสเซียไปอเมริกาไปอินเดียแดงไปอยู่กับพวกเมารีอบอริจินเพื่อไปหาสันติภาพ
อืมอืม
แล้วคุณก็หนวดเขากระลุงลังคุณก็กระเลอะกำลัง พิษไข้กับกำลังกระเลอะคุณจะเป็นบ้าอยู่แล้วคุณหาสันติภาพไม่เจอคุณจะหมดแรงตายแล้วคุณก็ไปสบลูกตาหนึ่ง มันอยู่ที่นี่เองเหรอหาที่ตายเข้าใจไหมคือหนังก็ออกมาแบบนิยมอยู่ในสายตาผู้คนที่เขาบริสุทธิ์สะอาดต่างหากแล้วข้างในแล้วก็มีคนมันอยู่ที่นี่เองไปหาไปหาตลอนตามซากปรักหักพังของสงครามตามบ้านฮิตเลอร์อะไรอย่างนี้แล้วกันนะโยมนะ
อืมอืมอืม
จนจนคุณจะเป็นบ้านะ
อืมอืม
หนวดเขาคุณเหงื่อใครแตก พิษไข้ขึ้น
อืมอืม
คุณก็หาไม่เจอคุณจะเป็นบ้าแล้วที่สุดคุณสบสายตาสักครู่หนึ่งที่แบบโอ้โหนี่มันงดงามไปสุดขนาดนี้เฉลยโยมใช่ไหม
อืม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 
สันติภาพไปอยู่ในใจคนที่มันที่มันไร้เดียงสาหลวงพ่อถึงชอบคุยกับเด็ก วันก่อนไปร้านหมอป่วยเนี่ย
อืม
ทำฟันโยม แล้วว่าพอฟันเสร็จหลวงพ่อเขาก็ไปเอาลูกหกเดือนมานี่หลวงพ่ออยู่ที่โรคหกเดือน มันชื่อเด็กหน้าเฉย คือมันจะเป็นเด็กหน้าเฉยคือเข้าใจไหมเด็กหน้า ใครคุยไปมันก็ไม่ยิ้มหลวงพ่อใช้เวลาไม่กี่ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงห้านาทีเลย มันน่ะดีดดิ้งกระดิ้งกระดิ้งกระดิ้งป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 ิ้งหัวเราะหัวเราะหัวเราะตาประกายประกายประกาย คือหลวงพ่อชอบชีวิตอย่างนั้นเลยคือชอบแบบ คือมันมันมันสื่อจากใจถึงใจโยมเขาพิสูจน์ได้เลยว่าคือเด็กเขาจะมองโยมมองมองหลวงพ่อมองพี่เล็กเขาจะสแกนพวกนี้ว่าเพราะเขาไม่มีสัญญาว่านี่คืออะไรโยมแล้วเขาไม่รู้ว่าไอ้นี่รวยหรือไม่รวยนามสกุลอะไรมีสมบัติศักดิ์ไม่สายอะไรมันไม่รู้เรื่องเลยดังหรือไม่ดังมันก็ไม่รู้แล้วมันสแกนหาอะไรอ่ะรู้ว่า มึงหาความปลอดภัยนะไอ้นี่ปลอดภัยไหมไอ้นี่ปลอดภัยไหมแล้วมันเจอไหมมันเจอแน่นอนหลวงพ่อกล้าท้าพิสูจน์นี่พูดจริงๆนะหลวงพ่อกล้าท้าเลยถ้าถ้าใครหาในตัวหลวงพ่อต้องเจอแน่นอนเด็กคนนี้มันหาเจอ มันก็เริ่มยิ้มโอ้โหไอ้ไอ้หมอปวดดูสิมันยิ้มได้ภายในไม่กี่นาทีแล้วมันน่าเด็กหน้าเฉยมากไม่ยอมยิ้มเลย มันก็ดิ้นกระดุ้งกระดุ้งจะมาหาหลวงปู่ได้ นี่หลวงพ่อถึงชอบว่าเวลาเจอสันติภาพมันเจอใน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 ใจจากสายตาที่ไร้เดียงสาของเด็กๆเหล่านี้
อืม
จะเจอบ่อยนะ คือหลวงพ่อมีปรัชญาแน่นอนว่าใครจะด่าใครทำร้ายไม่สู้เด็ดขาด คือเราจะไม่ยอมจากโลกนี้ไปด้วยมือเปื้อนเลือดเด็ดขาด คือเขาจะทำมันก็เราก็ไปทำร้ายเขาเราพูดตรงๆโยมอย่างที่หลวงพ่อเล่าที่โยมถามเนี่ย ที่ทำเพราะว่า มันขี้สงสารมันขี้สงสารเวลาเด็กๆมาเยี่ยมเนี่ยอย่างที่เราเล่าเนี่ย เขาไปกลับไปนะเรานะ ตัวเองไปกับโซฟาเลย คือเป็นห่วงไงห่วงว่าแล้วมันจะอยู่กันยังไงเนี่ยสังคมอย่างเงี้ยห่วงเนี่ยเอาไหมอันนี้พูดจริงๆนะไม่ได้ดราม่านะโยมทุกครั้งที่เด็กๆเนี่ยก็โยมสังเกตดูดีๆเนี่ยเวลาเด็กมาเนี่ยหลวงพ่อจะโฟกัสไปที่เด็กจะจะคุยกับเด็กบ่อย คือมันทำเพราะว่ามันมีความสงสาร แล้วก็ อยากเห็นอยากเห็นเด็กๆเนี่ย ที่เขาอยู่ในโลกนี้เหมือนสนามเหมือนสนามเด็กเล่นคือหลวงพ่อชอบเห็นเด็กที่วิ่งเล่นในในสวนดอกไม้ แล้วก็ ที่อยู่ในมันหลวงพ่อก็จะเป็นงั้นนะเก็บไอ้ดอกไอ้แดนดีไลออนขาวๆมาเป่าเป็นหิมะให้เด็กไง เด็กก็โอ้หลวงปู่ทำหิมะไปกระป๋องมาใส่กัน โยนนึกออกไหมนั่นแหละคือชีวิตของพ่อ แต่เด็กก็จะวิ่งเป็นพวนไปกับเราห่วงไปเก็บดอกไม้แล้วก็ไปตัดไอ้มันมีต้นยุโรปเป็นห่วงคล้ายๆยาป้องนะพอตัดปั๊บมันจะมีกลวงๆกับห่วงคือฝรั่งยังไม่ค่อยรู้นะเรารู้ไงเฮ้ยอันนี้ทำไงดีเราไม่ห่วงว่าเราก็พาเด็กไปเก็บดอกหญ้าทำไปแจกกันไง แล้วก็เดินไปเป็นพวงแล้วเข้าป่าไปเก็บดอกหญ้ากัน เป่าดอกนี่แล้วเด็กจะอยู่กับพ่อได้ทั้งวันเลยโยมคือเราเรานั่นแหละคือชีวิตจริงๆของเราคือเราอยู่กับเด็กเรารักเด็กเราเห็นเด็กร่าเริงคือเด็กที่หลวงพ่อเล่าเนี่ย ช่วงหนึ่งขวบถึงเจ็ดขวบหรือสามสี่ขวบของเขาเนี่ยโยมห่วงนึกถึงลูกโยมก็ได้ใช่ไหมโยมช่วงนั้นเป็นช่วงอะไรที่สดใสของเขามากเลยเขาไม่ต้องรับผิดชอบเขาไม่ต้องหวาดระแวงสังคมเขาไม่ต้องห่วงว่าสังคมจะคาดหวังอะไรจากเขาแล้วก็ไม่ต้องคาดหวังอะไรจากสังคม แต่พอเขาโตขึ้นห่วงเห็นไหมลูกห่วงเปลี่ยนไปเลยเขาต้องระวังว่าสังคมมองเขาไงเขาต้องทำอะไรกับสังคมแต่ตอนเขาเด็กเขาไม่ต้องคิดเลยเขาอยากจะนอนเกลือกกลิ้งสนามหญ้าเขาก็ทำได้ไหม